สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD บอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมเปอร์ซิบบันดุง คู่แข่งของทัพแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในสู่บอล AFC Champions League 2ในรอบแบ่งกลุ่ม เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเปลี่ยนอะไรกันบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมเรื่องราวในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามผ่านทางช่องทาง YouTube นี้ รวมถึง Facebook Fanpage ชื่อช่องเดียวกัน FD บอลไทย ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม ทีมเปอร์ซิบบันดุง ทีมในศึกอินโดนีเซียซูเปอร์ลีก เป็นสโมสรที่ตั้งอยู่ในเมืองบันดุง จังหวัดชวาตะวันตกประเทศอินโดนีเซีย มีสนามเหย้าคือเกลล่าบันดุงลาวตันอาร์ปีสเตเดียมที่มีความจุ 38,000 ที่นั่ง โดยเปอร์ซิบบันดุงนั้นคือทีมที่คว้าแชมป์อินโดนีเซียซูเปอร์ลีกได้ถึง 9 สมัย ส่วนในรายการบอลถ้วยคว้าแชมป์ลีกคัพอินโดนีเซียได้ 1 สมัยด้วยกัน โดยณปัจจุบันนั้นเปอร์ซิบบันดุงได้ใช้บริการเฮดโค้ชอย่างโบยานโฮดักกุนซือชาวโครเอเชียวัย 54 ปี เขามีประสบการณ์การเป็นโค้ชให้กับทีม UPB My Team SC พนมเปญคราว เป็นผู้ช่วยโค้ชที่ซานดงไทซาน และกลับมาเป็นเฮดโค้ชที่กาลันตัน FC ยะโฮดุทซิม ทีมชาติมาเลเซียชุด U19 PSM มาคาซา กัวลาลัมเปอร์ซิตี้ และมารับงานคุมทีมเปอร์ซิบบันดุงในปี 2023 ยาวมาถึงปัจจุบัน โดยตลอดเวลาที่คุมเปอร์ซิบบันดุง เจ้าตัวพาทีมลงสนามไปมากถึง 83 นัด พาทีมชนะ 42 นัด เสมอ 28 นัด และแพ้ไป 13 นัด ยิงได้ 146 ประตู และเสียไปถึง 83 ประตู และพาทีมคว้าแชมป์อินโดนีเซียซูเปอร์ลีกได้ถึง 2 สมัยติดต่อกัน ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 และในฤดูกาลล่าสุดปี 2024 ถึง 2025 โดยแผนที่เขาใช้นั้นหลักๆก็คือ 4-3-3 หรือว่า 4-2-3-1 โดยโบยานนั้นมักเน้นแผนการเล่นที่ใช้การเล่นไล่บีบแดนกลางแบบดุดัน และเน้นแบบ direct play มักปล่อยให้คู่แข่งครองบอลและรอดักตัดบอลแล้วบุกสวนกลับเร็ว รวมถึงมีแผนการเล่นที่มักปรับเปลี่ยนตามวิธีการเล่นของคู่แข่งด้วย ถ้าคู่แข่งด้อยศักยภาพกว่า ก็มีเปิดเกมรุกสู้ให้เห็นเหมือนกัน โดยในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมเปอร์ซิบบันดุงนั้นประกอบด้วยผู้รักษาประตู 3 คนและตั้งแต่หมายเลข 1 อดัมเพอร์ซิเบกผู้รักษาประตูวัย 25 ปีชาวอังกฤษ โดยฤดูกาลนี้ลงสนามไป 1 นัดเสียไป 2 ประตู เคยติดทีมชาติเยาวชนของอังกฤษในชุด U16 และเคยติดทีมชาติเวลส์ชุด U17 จนถึง U21 เขาเป็นประตูลูกครึ่งอังกฤษโปแลนด์ที่เป็นอดีตเยาวชนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและอิปสวิชทาวน์มาก่อน และเพิ่งสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงเล่นได้ในเกมลีกนัดล่าสุดที่แพ้กับเปอร์ซิต้าตังเกลัง 2-1 เขานั้นสูง 192 เซนติเมตร มีจุดเด่นที่ปฏิญาการเซฟและการเล่นลูกกากาศ มาที่คนต่อมาหมายเลข 50 ฟิต้ามาโลนาผู้รักษาประตูวัย 19 ปี ชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ยังไม่ได้ลงเล่นเลย เขาติดทีมชาติอินโดนีเซียชุด U19 จนถึง U20 เขาเป็นประตูดาวรุ่งมือ3ของทีมที่สูง 181 เซนติเมตรเท่านั้น มาที่ผู้รักษาประตูคนสุดท้ายคือหมายเลข 14 เตจาปากูอาลัมผู้รักษาประตูวัย 31 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 7 นัดเสียไป 6 ประตูเก็บได้ 2 คลีนชีทเขาลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งในเกมที่เอาชนะมานิลาดิเกอร์ 2-1 และเสมอกับลอซีเซลเลอร์ 1-1 ใน ACL2 นัดที่ผ่านมา และเคยมีชื่อติดทีมชาติอินโดนีเซียในช่วงปี 2016 ถึง 2019 แต่ก็ยังไม่เคยถูกส่งลงสนาม เขาเป็นประตูตัวเก่ามือ 2 ของทีมที่ในฤดูกาลนี้ต้องสู้แย่งมือหนึ่งกับอดัมเปอร์ซิเบกเขาสูง 177 เซนติเมตรเท่านั้น มีจุดเด่นที่ปริยาการเซฟ และการอ่านจังหวะออกมาเล่นลูกกาดที่แม้จะตัวเล็กแต่โดดถึงจุดสูงสุดได้อย่างรวดเร็ว มาที่ตำแหน่งกองหลังกันบ้าง มีทั้งหมด 10 คน คนแรกหมายเลข 66 เควิน ปาชา แบ็คขวาวัย 18 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ยังไม่ได้ลงเล่นเลย และเพิ่งถูกดันขึ้นมาจากทีมเยาวชนฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรก มาที่คนต่อมาหมายเลข 93 เฟเดริโก บาบา เซนเตอร์แบ็กวัย 32 ปีชาวอิตาลีฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 4 นัดทำไป 1 ประตู ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่เสมอกับลอนซีเซลเลอร์ 1-1 เขาเคยติดทีมชาติอิตาลีในชุด U19 จนถึง U21 เจ้าตัวเป็นกองหลังมากประสบการณ์ นอกจากจะเป็นอดีตเยาวชนของโรม่า ยังเคยเล่นกับหลายทีมในยุโรปทั้งในลีกสูงสุด และลีกรองทั้งกับกรอสเซโต เอมโปรี เวโรนา เบเนเวนโต ปิซ่า และโคโมในอิตาลี สุดการ์ดในลีกเยอรมัน สปอร์ติ้งคีคอน เรอัลบายาโดลิดในสเปน และซิองในลีกสวิตเซอร์แลนด์ โดยเจ้าตัวนั้นสูง 187 เซนติเมตร สามารถถ่างไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายจะเป็นได้ด้วย จุดเด่นคือความแข็งแกร่ง การเล่นลูกกากาศ การอ่านเกม การดักตัดบอล การตามประกบแบบตัวต่อตัว การเล่นบิวอัพ และเติมขึ้นไปเล่นลูกตั้งเตะ คนต่อมาหมายเลข 29 อัลฮัมลา เฮฮานุซาเซนเตอร์แบ็กวัย 26 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ยังไม่ลงเล่นเลย เขาเป็นเซนเตอร์คนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ที่สูง 178 เซนติเมตรเท่านั้น คนต่อมาหมายเลข 48 ปาติซิโอ มาติคาดี เซนเตอร์แบ็กวัย 31 ปีชาวอาร์เจนตินาฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 8 นัดทำไป 1 ประตู เขาลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งในเกมที่เอาชนะมานิลาดิเกอร์ 2-1 และเสมอกับลอซิเซลเลอร์ 1-1 เขาเป็นเซนเตอร์ต่างชาติร่างใหญ่ที่เคยเล่นทั้งในลีกอาร์เจนตินา ลีกกรีซ ลีกรัสเซีย และลีกโรมาเนีย เขาสูงถึง 190 เซนติเมตร สามารถถ่างไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายและแบ็กขวาจะเป็นได้ จุดเด่นคือความแข็งแกร่ง การเข้าสกัด การเข้าปะทะที่หนักหน่วง การเบียดแย่งบอลที่ยอดเยี่ยม และการเล่นลูกกากาศ คนต่อมาหมายเลข 4 ฮูลิโอเซซ่า เซนเตอร์แบ็กวัย 30 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 8 นัด เขาลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งในเกมชนะมานิลาดิเกอร์ 2-1 และเสมอลอนซิเซลเลอร์ 1-1 เขาเป็นอดีตกองหลังของทีมเชียงรายยูไนเต็ดที่ย้ายมาในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาลที่แล้ว และช่วยเชียงรายนั้นทำผลงานได้ดีในช่วงนั้น และยังเคยลงเล่นในลีกสูงสุดของโปรตุเกสมาแล้วด้วย เขาสูง 189 เซนติเมตร มีจุดเด่นที่ความแข็งแกร่ง การเข้าปะทะ การอ่านเกม และการเล่นลูกกาด รวมถึงสามารถช่วยในการเติมเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย คนต่อมาหมายเลข 19 อัลเฟอันดรา เดวังกาเซนเตอร์แบ็กวัย 24 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ยังไม่ลงเล่นเลย เคยติดทีมชาติอินโดนีเซีย 15 นัดทำไป 2 แอสซิสต์เขาเป็นกองหลังสารประโยชน์ที่เพิ่งย้ายมาเล่นกับบันดุงเป็นฤดูกาลแรก เขาสูง 179 เซนติเมตร สามารถถ่างออกไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก แบ็กซ้าย และกองกลางตัวรับได้ด้วย จุดเด่นคือการเข้าปะทะ การออกบอลสั้น การออกบอลยาว และการบิวอัพบอลจากแดนหลัง คนต่อมาหมายเลข 16 อัชมาร์ จูฟิยันโตเซนเตอร์แบ็กวัย 38 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ยังไม่ลงเล่นเลย เคยติดชาติอินโดนีเซียไป 12 นัดทำไป 1 ประตู เขาเป็นเซนเตอร์ตัวเก่าที่ฤดูกาลนี้ยังไม่มีชื่อเลยสักนัดเดียว คนต่อมาหมายเลข 56 เรซาดี เฮฮานุซาแบ็กซ้ายวัย 29 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 2 นัด และได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่เอาชนะไมลาดิเกอร์ 2-1 เคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 4 นัดทำไป 1 ประตูด้วย เขาสูง 178 เซนติเมตร สามารถดันขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้าย รวมถึงหุบมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นได้ จุดเด่นคือการเติมเกม ความเร็ว ความคล่องตัว รวมถึงความขยันที่มักถอยมาเล่นเกมรับ ชะลอเกมรุกของอีกฝ่ายเป็นคนแรกๆมาที่คนต่อมาหมายเลข 5 กากัง ลูดิยันโต แบ็คขวาวัย 22 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 7 นัด ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเพลย์ออฟที่เอาชนะไมลาดิเกอร์ 2-1 เคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 1 นัดในศึกบอล AFF 2024 ในเกมที่เสมอลาว 3-3 เขาเป็นแบ็คขวาตัวหลักของทีมที่สูง 185 เซนติเมตร สามารถหุบมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นได้ด้วย จุดเด่นคือการเล่นเกมรับจากความแข็งแกร่ง การเล่นลูกกาอากาศ และการเข้าปะทะ แต่ก็สามารถเล่นเกมรุกได้จากความสามารถในการจ่ายบอลสั้น การเล่นในพื้นที่แคบๆ รวมถึงมีความขยันและความเร็วที่ดีเมื่อเทียบกับขนาดตัวของเขา คนต่อมาคือกองหลังคนสุดท้ายหมายเลข 6 โรบี้ ดาวิส กองกลางตัวรับวัย 22 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 3 นัดในฐานะตัวสำรองในลีก เคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 4 นัดในศึกบอล AFF 2024 ที่ผ่านมา เขาเป็นกองกลางดาวรุ่งสารประโยชน์ของทีมที่สูง 170 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับ และแบ็คขวาจำเป็นเขาก็เล่นได้ จุดเด่นคือการเล่นเกมรับ ทั้งการเข้าปะทะ การดักตัดบอล การยืนตำแหน่ง และการเชื่อมเกมระหว่างกองหลังกับกองกลาง มาที่ตำแหน่งกองกลางกันบ้างมีทั้งหมด 13 คน คนแรกหมายเลข 67 ซัดดิล รัมดานี ปีกซ้ายวัย 26 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 7 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เคยติดทีมชาติอินโดนีเซีย 26 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ เขาเป็นปีกตัวจี๊ดร่างเล็ก สูง 172 เซนติเมตร สามารถย้ายไปเล่นทั้งปีกซ้ายปีกขวา และกองหน้าตัวต่ำจำเป็นได้ จุดเด่นคือความเร็วความคล่องตัว การเลี้ยงบอล การเปิดบอล และสามารถเล่นลูกตั้งเตะได้ดีอีกด้วย คนต่อมาหมายเลข2 เอเลียโน ไรเดอร์ แบ็คขวาวัย 24 ปี ชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 4 นัด เขาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่เสมอลอนซิซิเลอร์ 1-1 โดยลงเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้าย เคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 5 นัดทำไป 1 ประตู เขาเป็นแบ็คขวาลูกเสี้ยวที่เป็นอินโดนีเซีย สามารถดึงมาเล่นให้กับทีมชาติได้สำเร็จ เป็นอดีตนักเตะตัวหลักของ PEC Zwolle ใน AFC ลีกฮอลแลนด์ที่เพิ่งย้ายมาเล่นในอินโดนีเซียเป็นฤดูกาลแรก และยังเป็นพี่น้องกับทิจานี่ไรเดอร์กองกลางตัวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติฮอลแลนด์อีกด้วย เขาสูง 168 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวา วิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวา ปีกซ้ายปีกขวา กองกลางตัวรับและกองกลางตัวรุกถือว่าสารพัดประโยชน์มาก มีจุดเด่นที่การเล่นเกมรุก เพราะแต่เดิมเป็นนักเตะในตำแหน่งตัวรุกอยู่แล้ว มีความเร็วความคล่องตัวสูง ขยันพลังงานเยอะวิ่งไม่หมด มีการวิ่งหาช่องที่ยอดเยี่ยม และพื้นที่ว่างหลังเกมรับที่ดี และในเกมรับก็มีการเข้าปะทะที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย คนต่อมาหมายเลข 33 ชอมเฮ กองกลางตัวรับวัย 30 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 4 นัด เขาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเสมอกับลอนซิซิเลอร์ 1-1 เคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 15 นัด ทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เขาเป็นกองกลางลูกเสี้ยวอินโดนีเซียเนเธอร์แลนด์ที่เคยลงเล่นเป็นตัวหลักในลีกสูงสุดและลีกรองของฮอลแลนด์และในอิตาลี และยังเคยเป็นอดีตเยาวชนของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในชุด U15 จนถึง U21 อีกด้วย เขาสูง 187 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับ และถ่างไปเล่นเป็นปีกซ้ายปีกขวาจะเป็นได้ด้วย จุดเด่นคือความสามารถรอบด้านที่ทำได้หลายอย่างทำให้สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง รวมถึงทำได้ดีในเกมรุกทั้งการครองบอล การออกบอลสั้นๆ และการขึ้นมาช่วยทำประตูด้วยการยิงไกล ตัวต่อมาหมายเลข 36 อาทยาซาราน ปีกขวาวัย 19 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ยังไม่ลงเล่นเลย เขาเป็นปีกดาวรุ่งจากทีมเยาวชนที่สูงเพียงแค่ 166 เซนติเมตรเท่านั้น คนต่อมาหมายเลข 55 ฟรานปูโตสเซนเตอร์แบ็กวัย 32 ปีชาวอิรักฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 7 นัด ลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งในเกมชนะมานิลาดิเกอร์ 2-1 และเสมอลอนซิซิเลอร์ 1-1 เคยติดทีมชาติอิรัก 24 นัด และลงเล่นในเกมล่าสุดที่เอาชนะไทยในรอบชิงชนะเลิศในศึกบอลคิงส์คัพครั้งที่ผ่านมาอีกด้วย แต่เจ้าตัวนั้นก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปในเกมนัดนั้น เขาเป็นกองหลังลูกครึ่งเดนมาร์กอิรักที่เคยติดทีมเยาวชนของเดนมาร์ก รวมถึงเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของอาร์ฮูสในลีกเดนมาร์ก และวนเวียนเล่นกับหลายทีมในเดนมาร์กก่อนจะย้ายมาเล่นในเอเชียกับสโมสรการท่าเรือ FC ในปี 2022 ก่อนที่จะย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่กับเปอร์ซิบบันดุงในฤดูกาลที่ผ่านมานี่เอง เขาสูง 181 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางตัวรับ และมีจุดเด่นที่ความสามารถที่รอบด้าน ทั้งการเข้าปะทะ การอ่านเกม การอ่านดักตัดบอล การเล่นลูกกาอากาศ มีความแข็งแกร่ง รวมถึงสามารถเติมเกมขึ้นไปเล่นเกมรุกได้ด้วย และยังสามารถเป็นคนเล่นลูกตะเตะได้ทั้งในการเปิดบอล ยิง และเข้าเป็นรอเล่นลูกกาอากาศในกรอบเขตโทษ คนต่อมาหมายเลข 85 นาเซียล อัลฟาโร กองกลางวัย 17 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ยังไม่ลงเล่นเลย เคยติดทีมชาติอินโดนีเซียในชุด U17 เขาเป็นกองกลางดาวรุ่งที่เพิ่งถูกดันขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกเท่านั้น มาที่คนต่อมาหมายเลข 97 แบกินโยกองกลางตัวรุกวัย 28 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 5 นัดทำไป 1 แอสซิสต์เขาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่เอาชนะมาริลาดิเกอร์ 2-1 และลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมเสมอกับเลออนซิเซลเลอร์ 1-1 เขาเป็นกองกลางตัวรุกที่เคยลงเล่นกับหลายทีมในลีกล่างของบราซิลที่สูง 185 เซนติเมตรสามารถเล่นได้ทั้งการตัวรุกปีกซ้ายปีกขวา และดันขึ้นไปเล่นกองหน้าจำเป็นได้ด้วย จุดเด่นคือความเร็วของห้องตัว การสร้างสรรค์เกมหลังกองหน้า การแทงทะลุช่อง และการเล่นลูกกาอากาศคนต่อมาหมายเลข 8 ลูเชียโน กวยโคเซีย กองกลางตัวรุกวัย 33 ปีชาวอาร์เจนตินา โดยลงเล่นไปแล้ว 7 นัดในฤดูกาลนี้ทำไป 1 แอสซิสต์ ลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งในเกมเอาชนะมาริลาดิเกอร์ 2-1 และเสมอลอนซิเซลเลอร์ 1-1 เขาเป็นกองกลางตัวรุกดีกรีเป็นญาติของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ที่เคยเป็นอดีตเยาวชนของโบคาจูเนียร์ เคยเล่นกับหลายทีมทั้งในตุรกี โคลัมเบีย อาร์เจนตินา โบลิเวีย มาเลเซีย และในฤดูกาลปัจจุบันกับเปอร์ซิบบันดุง โดยเขาสูง 178 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งการตัวรุกและการตัวรับ รวมถึงถ่าไปเล่นเป็นปีกซ้ายปีกขวาจะเป็นได้ด้วย จุดเด่นคือการเล่นทำเกมในตำแหน่งกลางรุก การเป็น playmaker ในการสร้างสรรค์เกม และการจบสกอร์จากการเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษ และยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษก็เป็นลูก signature ของเขาเลย คนต่อมาหมายเลข 10 วิลเลียม มาซิลิโอ กองกลางตัวรุกวัย 29 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 6 นัดทำไป 2 แอสซิสต์ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่เอาชนะมาริลาดิเกอร์ 2-1 เขาเป็นกองกลางตัวรุกบราซิเลียนที่วนเวียนในลีกล่างของบราซิล ก่อนย้ายมาเล่นในลีกอินโดนีเซีย เจ้าตัวสูง 177 เซนติเมตร มีจุดเด่นที่ vision ในการทำเกม สร้างสรรค์เกมรุกตรงกลางสนาม ทั้งการดึงจังหวะ เร่งจังหวะของเกม การจ่ายบอลง่ายๆออกข้าง เล่นสั้นๆง่ายๆ เพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อน และการแทงทะลุช่องให้เพื่อนวิ่งเข้าทำประตู คนต่อมาหมายเลข 18 อดัม อาลิสกองกลางวัย 31 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 8 นัด ลงเล่นเป็นตัวสำรองทั้งในเกมที่เอาชนะไมลาดิเกอร์ 2-1 และเสมอกับลอนซีเซลเลอร์ 1-1 เคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 9 นัด เขาเป็นกองกลางตัวเก่าร่างเล็กที่สูง 172 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับกองกลางตัวรุกปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็มีจุดเด่นที่ทักษะเฉพาะตัว และการคุมจังหวะแดนกลาง ทั้งการจ่ายบอลสั้นการจ่ายบอลยาว รวมถึงการขึ้นไปทำเกมหลังกองหน้าที่ดีอีกด้วยคนต่อมาหมายเลข 7 เบคแฮม ปูตรากองกลางตัวรุกวัย 23 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงสนามไป 7 นัดทำไป 1 ประตูกับ1แอสซิสต์โดยลงเล่นเป็นตัวจริงและทำไป 1 แอสซิสต์ในเกมที่เอาชนะมาริลาดิเกอร์ 2-1 และลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมเสมอลอนซิเซเลอร์ 1-1 เคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 3 นัดทำไป 1 แอสซิสต์เขาเป็นตัวรุกดาวรุ่งตัวเก่งที่เป็นนักเตะที่ชื่นชอบของโค้ชทั้งในเปอร์ซิบบันดุงและทีมชาติอินโดนีเซียที่สูง 173 เซนติเมตรสามารถเล่นได้ทั้งการตัวรับการตัวรุกและปีกซ้ายปีกขวามีจุดเด่นที่ความคล่องตัวการจ่ายบอลทะลุช่องการเปิดบอลการเลี้ยงบอลโดยเน้นการเล่นที่เป็นตัวทำเกมหลังกองหน้าและสามารถทางออกมาเล่นเป็นริมเส้นเพื่อทำเกมได้ด้วยคนต่อมาหมายเลข 13 เฟบรี ฮาริยาดี ปีกขวาวัย 29 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 5 นัดทำไป 1 แอสซิสต์โดยลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมเอาชนะมาริลาดิเกอร์ 2-1 และเคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 14 นัดทำไป 2 แอสซิสต์โดยเขาเป็นปีกร่างเล็กที่เป็นลูกหม้อของเปอร์ซิบบันดุงที่สูงเพียงแค่ 168 เซนติเมตรเท่านั้น สามารถถ่างออกไปเล่นในปีกซ้ายจะเป็นได้ด้วย จุดเด่นคือความเร็วของตัว การเล่นบอลและการวิ่งทะลุลายเกมรับที่ยอดเยี่ยม มาที่กองกลางคนสุดท้ายหมายเลข 23 มาร์กอกกองกลางกัปตันทีมวัย 32 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 6 นัด ลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งในเกมที่เอาชนะมิราดิเกอร์ 2-1 และเสมอลอซิเซลเลอร์ 1-1 เคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 20 นัดทำไป 5 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์เขาเป็นกองกลางตัวโอนมากประสบการณ์อดีตเยาวชนของ FC อูเทคในเนเธอร์แลนด์ที่เคยเล่นทั้งในลีกสกอตแลนด์ลีกบัลแกเรียและลีกล่างของอังกฤษที่สูง 177 เซนติเมตรสามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับและดันขึ้นไปเป็นกองหน้าจะเป็นได้ด้วยจุดเด่นคือการเล่นเกมรับโดยเฉพาะในการตัดเกมการเข้าปะทะรวมถึงสามารถคุมจังหวะในเกมแดนกลางได้ดีทั้งครองบอลดึงเกมและช่วยออกบอลสั้นออกบอลยาวมาที่ตำแหน่งกองหน้ามีทั้งหมด 4 คน คนแรกหมายเลข 90 แอนดรูจุงกองหน้าวัย 27 ปีชาวฝรั่งเศสฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 4 นัดทำไป 1 แอสซิสต์ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมเสมอราซิสเลอร์ 1-1 เขาเป็นกองหน้าร่างใหญ่ที่เคยลงเล่นในลีกล่างของฝรั่งเศสและเบลเยียมรวมถึงในลีกสูงสุดของกรีซเขาสูง 192 เซนติเมตรมีจุดเด่นที่ความแข็งแกร่งการเล่นลูกกากาและการจบสกอร์โดยสามารถจบสกอร์ได้ดีทั้งในกรอบเขตโทษและนอกกรอบเขตโทษและยังมีออปชั่นเสริมก็คือการยิงจุดโทษให้กับทีมด้วยคนต่อมาคือหมายเลข 98 รามอนตังเก้กองหน้าวัย 27 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นเป็น 6 นัดทำไป 1 แอสซิสต์ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเสมอลาซิเซเลอร์ 1-1 เขาเป็นกองหน้าที่ลงเล่นกับหลายทีมในลีกล่างของบราซิลและออสเตรียก่อนในฤดูกาล 2024 เขาจะย้ายมาระเบิดฟอร์มเก่งในลีกกัมพูชาโดยผลงานของเขาคือ 28 นัดทำไปถึง 21 ประตูก่อนจะได้ย้ายมาเล่นในลีกอินโดนีเซียกับเปอร์ซิบบันดุงในฤดูกาลนี้เขาสูง 188 เซนติเมตรมีจุดเด่นที่ความเร็วความแข็งแกร่งและการวิ่งหาช่องหาพื้นที่ว่างแดนหน้าคนต่อมาหมายเลข 94 วิลเลียม บาลอสกองหน้าวัย 30 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 8 นัดทำไป 5 ประตูโดยเจ้าตัวนั้นเป็นดาวซัลโวของทีมเปอร์ซิบบันดุงในฤดูกาลนี้ด้วยลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเอาชนะมิราดิเกอร์ 2-1 และลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่เสมอลาซิสเลอร์ 1-1 เขาเป็นกองหน้าที่ลงเล่นกับหลายทีมในลีกล่างของบราซิลก่อนย้ายมาเล่นในเอเชียทั้งในลีกซาอุดิอาระเบียและคูเวตเขาสูง 182 เซนติเมตร สามารถย้ายไปเล่นเป็นปีกซ้ายปีกขวาจำเป็นได้ด้วย มีจุดเด่นที่ทักษะเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยม การเลี้ยงบอลและการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ มาที่คนสุดท้ายของทีมเปอร์ซิบบันดุงก็คือหมายเลข 73 ซูกิฟรี ลูกมันเซีย ปีกขวาวัย 19 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ยังไม่ได้ลงเล่นเลย เขาเป็นปีกดาวรุ่งจากทีมเยาวชนที่สูงเพียงแค่ 166 เซนติเมตรเท่านั้น เรามาดูทางฝั่งของผลงานของทีมเปอร์ซิบบันดุงกันบ้าง โดยผลงานในฤดูกาลปัจจุบันนั้น พวกเขาลงเล่นมาแล้ว 8 นัดในทุกรายการ แบ่งเป็นในลีก 6 นัด ชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด ทีมรั้งอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนน ตามอันดับ 1 บอร์เนียวถึง 8 คะแนนด้วยกัน และอีก 2 นัดในศึกบอล AFC Champions League 2 รอบคัดเลือก ที่เปิดบ้านเอาชนะเมลาดิเกอร์จากฟิลิปปินส์2-1 และในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่เปิดบ้านเสมอแล้วซิเซลเลอร์จากสิงคโปร์ไป1-1 สถิติในการลงเล่นในศึกบอลระดับนานาชาติของเปอร์ซิบบันดุงนั้น พวกเขาแม้จะเป็นทีมเก่งในอินโดนีเซีย แต่ก็เคยลงเล่นในรายการเอเชียเป็นครั้งที่ 5 เท่านั้น โดยครั้งแรกเป็นเกมเอเชียนคัพแชมเปี้ยนชิพในปี 1995 ผ่านเข้ารอบไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย และอีก 3 ครั้งในรายการ AFC Cup หรือ AFC Champions League 2 ในปัจจุบัน โดยผลงานดีที่สุดก็คือในปี 2015 จบที่รอบ 16 ทีมสุดท้าย แพ้คิชิไป 0-2 ส่วนในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นในศึกบอล AFC Champions League 2 นั้นจบที่รอบแบ่งกลุ่มเท่านั้น ส่วนผลงานในการเจอกับสโมสรจากประเทศไทยนั้นเปอร์ซิบบันดุงเคยลงเล่นไปทั้งหมด 5 นัดในเกมอย่างเป็นทางการ โดยชนะเพียงแค่นัดเดียว เสมอ 1 นัดและแพ้ไปถึง 3 นัด โดยเคยเจอกับ 2 ทีมในยุคเก่าอย่างธนาคารกสิกรไทยและธนาคารกรุงเทพในปี 1995 โดยเจอกับธนาคารกรุงเทพ 2 ครั้ง ในการแข่งขันรอบแรก นัดแรกเปิดบ้านชนะ 2-0 ก่อนบุกไปแพ้ที่ไทย 1-0 ก่อนที่จะต้องมาเจอกับธนาคารกสิกรไทยในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของฤดูกาลเดียวกัน โดยครั้งนี้เป็นบานดุงนั้นที่เป็นฝ่ายแพ้ไป 2-1 ส่วนฤดูกาลล่าสุดที่ได้ดวลกับสโมสรจากประเทศไทย คือในรายการ AFC Champions 2 ที่ลงเล่นกับสโมสรการท่าเรือ FC เกมแรกเปอร์ซิบบันดุงแพ้คาบ้านให้กับการท่าเรือ FC ไป 0-1 ก่อนในเกมที่ 2 จะบุกไปเสมอการท่าเรือ FC 2-2 ที่สนาม 2BG Stadium และในช่วง pre-season ก็มีเกมอุ่นเครื่องที่พบกับทีมการท่าเรือ FC อีก 1 เกม โดยเป็นสิงห์เจ้าท่านั้นก็บุกไปย้ำชัยด้วยสกอร์ 0-2 และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมเปอร์ซิบบันดุงสโมสรจากประเทศอินโดนีเซีย ที่ต้องพบกับทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในศึกบอล AFC Champions League 2 ในรอบแบ่งกลุ่ม โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในวันพุธที่ 1 ตุลาคม เวลา 19:15 น.ที่สนาม 2BG Stadium ถ้าเพื่อนๆความเห็นอย่างไรก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทีนี้เพื่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ